ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มาชมหนึ่งในเบญจภาคีนะครับ กับนางพญาพิมพ์อกนูนเล็กนะครับนางพญาพิมพ์อกนูนเล็กนะครับ พระดูง่ายๆนะครับตรงนี้ดูง่ายสุดๆนะครับ ดูง่ายสุดๆพระเดิมๆนะครับพระเดิมๆนะครับผิวโอ้โหยัง สภาพผ่านการใช้นะครับแต่ยังสวยสมบูรณ์อยู่นะครับตรงนี้นะครับพระเป็นพระที่ถ้าคนที่เล่นสายนี้ดูตรงนะครับ เห็นปุ๊บก็จะรู้เลยนะครับพระองค์นี้เป็นพระที่ดูง่ายสุดๆนะครับนางพญาอกนูนเล็กนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ผมราคาปิดอยู่ที่คุณนะครับ องค์นี้นะครับเอาแสนต้นๆนะครับเอาแสนต้นๆนะครับบอกไว้เลยนะครับ ใครดูถึงใจถึงทักมานะครับผมเอาแสนต้นๆนะครับ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆวันนี้นะครับ นี่คือนางพญาอกนูนเล็กนะครับ เป็นพระที่สวยสมบูรณ์นะครับจนสวยสมบูรณ์นะครับถือว่าไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับไม่มีอุดนะครับ องค์นี้นะครับ นางพญาอกนูนเล็กนะครับ เห็นแล้วมันมือไม้สั่นครับมือไม้สั่นนะครับ คนที่เล่นพระนะครับคนที่เล่นพระเบญจภาคีดูเมื่อไหร่ก็ชื่นใจเมื่อนั้นนะครับ กับสายตรงสมเด็จเบญจภาคีหนึ่งในเบญจนะครับอกนูนเล็กนี่นะครับหนึ่งในเบญจเลยนะครับ สภาพนี้มือใหญ่ๆก็ต้องมี500,000อัพขึ้นนะครับ อย่างผมนี่ขายแสนต้นๆพอนะครับนี่ดูไว้เลยนะครับนี่คือนางพญาอกนูนเล็กนะครับ เนื้อดินผสมว่านนะครับเนื้อดินผสมว่านนะครับก็จะใครที่เคยเห็นเคยได้นะเคยซื้อเคยขายนะครับ เนื้อดินนี่จะดูรู้นะครับคนที่ไม่เป็นมันมองไม่ออกเอ๊ะแท้เก๊แท้ยังไงนะครับ ฉะนั้นผมต้องบอกคนที่ดูเป็นเท่านั้นนะที่จะเข้าใจนะครับ นี่คือนางพญาอกนนเล็กนะครับ ใครจะตีเป็นพิมพ์เทวดาก็ได้นะครับอย่างนี้จบแล้วครับอย่างนี้แท้เลยนะครับอย่างนี้แท้เลยนะครับ อย่างนี้แท้เลยนะครับ เนื้อแบบนี้แท้เลยดูง่ายสุดๆเลยนะครับองค์นี้นะครับมา โชคดีครับได้วันที่9นะครับวันที่9นะครับ ของเดือน4นะครับ วันที่9ของเดือน4นะครับ จะปีใหม่ไทยแล้วนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณบุญพลานะครับ เดินไปเจอนะครับซื้อมาในราคาขนมนะครับแต่อย่าขายแสนต้นๆนะครับบอกไว้เลยนะครับ ผมขายแสนต้นๆนะครับใครชอบใครสนใจทักหลังไมค์มานะครับ หรือจะสายด่วนมาเลยนะครับ0810660597นะครับโอ้โห นะครับ มันดูแล้วมันแหม ดูนะครับดูนะครับอย่างนี้จบเลยครับจบเลยนะครับ นี่คนที่เห็นไหมครับ คือการเล่นพระนี่คือเรารู้ เคยเห็นเคยได้นะครับเคยได้สัมผัสนะผมว่า ดูออกครับดูออกนะครับ พระอย่างนี้ใครที่ดู อยู่ในสายตรงนะครับมาว่ามานะครับใครดูขัดสายตากันก็ไม่เป็นไรนะครับประชาธิปไตยนะครับประชาธิปไตยนะครับ อย่างผมนี่ฟันธงผมดูแท้ผมขายแพงนะครับผมดูแท้ผมขายแพงในราคาผมนะครับ ขายแพงในราคาผมนะครับ ก็ให้ดูโดยรวมนะครับผ้าพระที่สวยๆงามๆนะครับก็ให้ดูโดยรวมนะครับนะ มา องค์นี้คือนางพญาอกนูนเล็กนะครับใครที่ดูชอบใครที่ดูสนใจก็หลังไมค์มานะครับผม ก็จะลงอยู่ในช่องทางนี้ถ้าใครซื้อขายไปแล้วบอกผมลบโพสต์ผมไม่ลบนะครับตรงนี้นะครับผมไว้เป็นสตอรี่นะครับ มา ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับใครสนใจ สายด่วนมาเลยครับสายด่วนมานะครับ0810660597นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ